เคยได้ยินคำว่า American Dream หรือความฝันแบบอเมริกันกันไหมครับ มันเป็นเหมือนคำสัญญาที่ทรงพลังมากนะ ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกมานานหลายศตวรรษเลย แต่ว่าคำสัญญานี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วในโลกที่เปลี่ยนไปทุกวันนี้เนี่ยคำสัญญานั้นมันยังเป็นจริงอยู่หรือเปล่า วันนี้เรามาเจาะลึกหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ
โอเค เราจะมาสำรวจแนวคิดนี้กันใน สี่ ส่วนหลักๆ นะครับ จะเริ่มจากนิยามและแก่นแท้ของมันก่อน แล้วไปดูกันว่าหน้าตาของความฝันเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยยังไงบ้าง และสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าในโลกแห่งความจริงทุกวันนี้มันเป็นยังไง
คือรากฐานของแนวคิดนี้เนี่ยนะครับ มันย้อนกลับไปได้ถึงจุดกำเนิดของประเทศสหรัฐอเมริกาเลย กับประโยคอมตะในคำประกาศอิสรภาพที่ว่า ชีวิต เสรีภาพ และการแสวงหาความสุข ฟังดูสวยหรูใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่แค่คำพูดนะ แต่มันคือการประกาศสิทธิ์ขั้นพื้นฐานเลยว่า เฮ้ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไล่ตามชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้นะ
เอาละครับ เข้าสู่ส่วนแรกกันเลยกับนิยามที่เป็นเหมือนหัวใจหลักของคำมั่นสัญญานี้
ถ้าจะสรุปให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะ ความฝันอเมริกันก็คือความเชื่อที่ว่าไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าจะมีพื้นเพมาจากไหน หรือจะเริ่มต้นจากจุดที่ติดลบแค่ไหน ก็สามารถประสบความสำเร็จและมั่งคั่งได้ ด้วยความขยัน ความมุ่งมั่น และความสามารถของตัวเองล้วนๆเลย คือมันเป็นมากกว่าเป้าหมายส่วนตัวนะ แต่มันคือ ดี เอ็น เอ เป็นความเชื่อที่ฝังอยู่ในวัฒนธรรมอเมริกันเลยล่ะครับ
แล้วความเชื่อที่มันทรงพลังขนาดนี้เนี่ย มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างล่ะ เรามาดูเสาหลัก สาม ประการที่ค้ำจุนแนวคิดนี้กันครับ
อย่างแรกเลยคือ meritocracy หรือระบบคุณธรรม พูดง่ายๆ คือวัดกันที่ฝีมือ ไม่ใช่ชาติตระกูล ความสำเร็จมาจากความสามารถและความพยายามล้วนๆ สอง คือ upward mobility หรือการเลื่อนสถานะทางสังคม คือความเชื่อที่ว่าทุกคนมีโอกาสไต่เต้าจากความจนไปสู่ความรวยได้ และที่สำคัญคือ ลูกหลานของเราควรจะมีชีวิตที่ดีของรุ่นพ่อแม่ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ freedom เสรีภาพในการเลือกเส้นทางชีวิต อาชีพ ความเชื่อของตัวเอง พอ สาม อย่างนี้มารวมกันปุ๊บ มันก็กลายเป็นพิมพ์เขียวแห่งโอกาสที่เราเรียกกันว่า American Dream นี่แหละครับ
เอาล่ะครับ ทีนี้มาดูประเด็นที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือภาพของคำว่าความสำเร็จในความฝันอเมริกันเนี่ย มันไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่นะ แต่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตามบริบทของแต่ละยุคสมัยเลย
ย้อนไปในยุคบุกเบิกความฝันมันเรียบง่ายมากเลยนะ คือการมีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง แค่นั้นเลย พอมาถึงยุคหลังสงครามโลก ภาพจำสุดคลาสสิกก็คือ บ้านสวยๆ ในย่านชานเมือง มีครอบครัวที่อบอุ่น มีรถ มีรั้วบ้านสีขาว แต่พอมาถึงยุคปัจจุบันนี้สิ ความฝันมันเปลี่ยนรูปแบบไปอีกแล้ว มันกลายเป็นการมีอิสรภาพทางการเงิน และการสร้างธุรกิจของตัวเอง โดยเฉพาะในโลกของเทคโนโลยี
สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ จากความฝันที่เคยเน้นความมั่นคง งานมั่นคง บ้านมั่นคง กลายมาเป็นความฝันที่เน้นอิสรภาพและความสำเร็จแบบก้าวกระโดดในยุคใหม่ มันสะท้อนค่านิยมของสังคมที่เปลี่ยนไปได้ดีจริง ๆ
คือแนวคิดเนี่ยอาจจะฟังดูเป็นนามธรรมไปหน่อยใช่ไหมครับ แต่พลังของมันจริง ๆ แล้วเนี่ยมันอยู่ในเรื่องราวของคนจริง ๆ ที่ทำให้ความฝันนี้มันจับต้องได้ เรามาดูตัวอย่างบุคคลที่เป็นเหมือนไอคอนของความฝันอเมริกันในยุคปัจจุบันกันดีกว่าครับ
เริ่มจากโอปราห์วินฟรีผู้หญิงที่ก้าวข้ามความยากจนสุดขีด แล้วก็การถูกกีดกันสารพัดรูปแบบ จนสามารถสร้างอาณาจักรสื่อของตัวเองขึ้นมาได้ แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลก เรื่องราวของเธอนี่ คือตัวอย่างของความทรหดในการต่อสู้กับอุปสรรคทางสังคมเลย
แต่ความฝันนี้ก็ยังเกิดขึ้นกับคนที่เดินทางมาพร้อมกับความว่างเปล่าเหมือนกันนะ อย่างเช่น แจนคูม ผู้อพยพจากยูเครนที่เคยต้องพึ่งพาคูปองอาหารจากรัฐบาลเพื่อประทังชีวิต แต่เขาเรียนรู้การเขียนโค้ดด้วยตัวเองนะครับ จนสร้างแอปพลิเคชันที่ปฏิวัติการสื่อสารของคนทั้งโลกอย่าง WhatsApp ขึ้นมาได้สำเร็จ
และตัวเลขนี้คือมูลค่าที่ Facebook ยอมจ่ายเพื่อซื้อ WhatsApp สิบเก้า พันล้านดอลลาร์ โอ้โห มันคือสเกลของความสำเร็จที่แบบว่า มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าจากจุดที่ต่ำที่สุดก็สามารถไปสู่จุดสูงสุดที่มันเหนือจินตนาการได้จริง
และแน่นอนว่าเรื่องราวเหล่านี้มันก็ถูกสร้างอยู่บนตำนานบทเก่า อย่างเรื่องของ Steve Jobs ที่เริ่มต้นบริษัท Apple ในโรงรถที่บ้านกับเพื่อนแค่คนเดียว จนกลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกในเวลาต่อมา โห เรื่องราวพวกนี้สร้างแรงบันดาลใจได้มหาศาลเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนมุมมองมาสู่ส่วนที่อาจจะท้าทายที่สุด นั่นก็คือการตั้งคำถามกับความฝันนี้ในโลกแห่งความเป็นจริงกันบ้าง และนี่คือคำถามสำคัญเลยครับที่คนกำลังถกเถียงกันอย่างหนักในปัจจุบันนี้เลยคือสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความฝันอเมริกันมันยังคงเป็นจริงอยู่หรือเปล่า
หนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ ก็คือความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจที่มันถ่างกว้างขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่เห็นในกราฟนี้เลยครับ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิตินะ แต่มันหมายความว่าจุดสตาร์ทของแต่ละคนเนี่ยมันห่างกันไกลลิบลับเลย ซึ่งมันก็ทำให้การไต่เต้าทางสังคมมันยากขึ้นกว่าในอดีตแบบมหาศาล
นอกจากนั้นนะยังมีกำแพงอีกหลายอย่างที่ขวางทางอยู่ ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้การศึกษาก้อนโตที่คนรุ่นใหม่ต้องแบกรับ คือเรียนจบมาก็เป็นหนี้แล้ว แล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปสร้างตัวใช่ไหมครับ หรือราคาบ้านที่มันพุ่งสูงซะจนสัญลักษณ์ของความฝันในยุคก่อน อย่างการมีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องที่ไกลเกินเอื้อมสำหรับคนจำนวนมากไปแล้ว
พอต้องมาเจอกับอุปสรรคเชิงโครงสร้างที่มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยคำถามที่ตามมาก็คือ สรุปแล้วความฝันนี้มันตายไปแล้วหรือยัง
อืมบางทีคำตอบอาจจะอยู่ที่การมองมันในมุมใหม่ก็ได้นะ คือทุกวันนี้เนี่ยความฝันอเมริกันอาจจะไม่ได้เป็นหลักประกันความสำเร็จอีกต่อไปแล้ว แต่ว่ามันได้กลายสภาพเป็นเหมือนจิตวิญญาณของชาติไปแล้วอะเป็นความเชื่ออันทรงพลังในความเป็นไปได้ ที่มันยังคงขับเคลื่อนแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนอยู่เสมอ
ซึ่งแก่นของจิตวิญญาณที่ว่าเนี่ยก็คือความหวังที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆ ที่เชื่อว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ แค่เราพยายามมากพอ
และถึงแม้ว่าความเป็นจริงมันจะเต็มไปด้วยอุปสรรคนะครับ แต่เรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จทั้งๆที่เริ่มต้นจากจุดที่เสียเปรียบ อย่างโอปราห์แจนคูม หรือสตีฟ จ็อบส์เนี่ย มันก็ยังทำหน้าที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่คอยหล่อเลี้ยงให้จิตวิญญาณแห่งความฝันนี้ มันยังลุกโชนอยู่เสมอ เพื่อส่งต่อความหวังนี้ไปยังคนรุ่นหลังต่อไป
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่าในโลกที่มันซับซ้อนและเต็มไปด้วยความท้าทายแบบนี้สำหรับเราแต่ละคนแล้วเนี่ยความฝันแบบอเมริกันมันมีความหมายว่าอย่างไรกันแน่